สวัสดีนะครับ FC แทนคุณแผ่นดินไทยที่รักทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่ปลูกทุเรียนกันนะครับ รู้สึกว่าทุกครั้งที่ยอดใบอ่อนมาเนี่ย ก็จะสร้างความอกสั่นขวัญแขวนให้มันเกิดขึ้นกับพี่น้องชาวสวนเป็นอย่างมากเลย ส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดขึ้นกับพี่น้องที่ในช่วงที่สะสมอาหารดอกนั้นนะครับ เจ้าของสวนแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยนะฮะก็มีวิธีคิดที่ต่างกันนะครับ การให้ปุ๋ยทางดินก็ต่างกันต่างสูตรกันนะครับ การฉีดพ่นขึ้นใบก็ต่างกันนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนแทบจะเหมือนกันทั้งหมดเลยก็คือ สภาพภูมิอากาศที่แปรปรวนในช่วงนี้นะครับ ฉะนั้นจึงทำให้ทุเรียนของแต่ละคนนะครับ แสดงอาการที่ต่างกันมากนะครับ บางคนพอไปเจอสภาพอากาศร้อนก็ทำการให้น้ำเปียกชุ่มมากนะครับ เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง แต่หัวสปริงเกอร์และการไหลของน้ำแต่ละคนนั้นนะครับ มีแรงอัดที่ไม่เหมือนกันนะครับ จึงทำให้สภาพการให้น้ำที่เหมาะสมก็ยังไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะให้น้อยเกินไป บางคนอาจจะให้มากเกินไป เมื่อสภาพอากาศร้อนสำหรับคนที่ให้น้อยเกินไปนั้นแน่นอนนะครับ ก็จะทำให้เขาคายน้ำออกมากนะครับ โอกาสที่จะซูบผอมเหี่ยวลงนะครับ และหลุดร่วงไปเนี่ยนะครับ ก็เกิดได้สูงเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนสำหรับคนไหนที่ให้น้ำมากเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ขั้วของดอกหรือขั้วของผลนั้น มีลักษณะดูดน้ำเข้ามาไว้ที่ขั้วจนอวบเปล่งนะครับ และก็ค่อยๆแผ่กางแล้วก็หลุดร่วงไปได้นะครับ และผลของการให้น้ำที่มากเนี่ยเมื่อดอกหลุดร่วงไปแล้วนะครับ จึงทำให้ไปส่งเสริมการผลิยอดใบขึ้นมาแทนนะครับ ถ้าเป็นสาเหตุนี้นะครับ ร่วงและผลิยอดใบอ่อนออกมาเนี่ยนะครับ ร่วงเนี่ยก็ยังพอมีเหลือนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านั้นแล้วเนี่ยนะฮะการให้ปุ๋ยของแต่ละคนในระหว่างสะสมธาตุอาหารดอกเนี่ยมันไม่ตรงตามความต้องการนำมาส่งเสริมการออกดอกนะฮะบางคนนะครับใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตรต่ำนะครับ ซึ่งปริมาณค่าธาตุอาหารจากปุ๋ยเคมีเนี่ยไม่พอแน่ๆนะครับ อันนี้ก็เสี่ยงแล้วก็ไปต่อได้ค่อนข้างที่จะยากลำบากด้วยเช่นกันนะครับ เมื่อยอดใบมานะครับ จึงสามารถที่จะหลุดร่วงไปได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ สร้างความโศกเศร้าเสียใจนะครับให้กับเจ้าของสวนนะครับ ลงทุนลงแรงมานะครับ เกือบตลอดทั้งปีไม่สามารถที่จะผ่านโค้งสุดท้ายไปได้ ฉะนั้นสำหรับคนที่หลุดร่วงไปแล้วเนี่ยนะฮะผมขอทำความเข้าใจว่าถ้าหากว่าฤดูกาลหน้านั้นนะครับ ท่านมีความจำเป็นที่จะต้องไปศึกษาวิธีการให้ปุ๋ยทางดินนะครับ เพื่อให้เขานำไปเก็บไว้นะครับ มาออกดอกรวมไปถึง การฉีดพ่น ฮอร์โมนหรือกลุ่มธาตุอาหารกลุ่ม คาร์โบไฮเดรตนะครับให้มากขึ้น และทำบ่อยขึ้นนะครับในฤดูกาลถัดไปนะฮะ ก็จะทำให้ท่านเนี่ยนะฮะเสียใจน้อยลงนะครับและโอกาสหลุดร่วงนั้นก็ค่อนข้างยากและ ขอเตือนกำชับว่าให้ไปศึกษา ระบบการให้น้ำจากผู้ที่สันทัดกรณีนะครับให้เพียงพอที่จะทำให้เขาไม่หลุดร่วงนั่นเองนะครับ แต่สำหรับท่านไหนที่ ให้ปุ๋ยเป็นนะครับแล้วก็ฉีดพ่นฮอร์โมนกลุ่มคาร์โบไฮเดรตไว้ในปริมาณที่มากพอตั้งแต่ช่วงสะสมธาตุอาหารไปตลอดยันถึงดอก บานนะครับหางแย้ไหมแล้วก็ขึ้นลูกเท่าไข่ไก่นะครับมาเนี่ยนะครับแล้วยังเหลือเนี่ยนะฮะ ก็ปลอดภัยนะฮะ ก็ไปต่อเลย เรามาว่ากันนับจากนี้ไปนะครับสำหรับคนที่รอดมานะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจะฝากย้ำก็คือให้ไปตรวจเช็คค่า pH ของดินหรือว่าค่าของความเป็นกรดของดินโดยด่วนใครที่ยังไม่ได้ไปทำก็ไปทำมาซะเพราะว่ามันจะเป็นกุญแจดอกแรกนะครับที่จะอนุญาตให้ธาตุอาหารขึ้นไปทางรากได้หรือไม่หรือขึ้นได้เนี่ย ครบหรือไม่ครบ ถ้าค่า pH อยู่ในค่าของความเป็นกลางคือ 5.5 ถึง 6.5 นี้นะครับในกรณีว่าท่านต้องการเสริม ปุ๋ยเคมีทางดินนะครับท่านก็สามารถที่จะใส่ได้เลยรากของทุเรียนของท่านก็จะสามารถดูดซับเอาธาตุอาหารนี้ขึ้นไปเลี้ยงลูกของเขาได้อย่างสะดวกนั่นเองนะครับ โอกาสหลุดร่วง แทบจะไม่มีเลยนะแต่สำหรับคนไหนที่เก่งแล้วนะฮะอันนี้ก็ไม่น่าห่วงนะครับก็ไม่สามารถที่จะหลุดได้นะครับด้วยการควบคุมธาตุอาหารอยู่2เรื่องนะครับก็คือ 1 เรื่องไนโตรเจนนะครับแล้วก็เรื่องคาร์โบไฮเดรต ต่อให้มีความชื้นมากนะฮะ แล้วก็มีฝนมานะถ้าก่อนหน้านั้นแล้วเนี่ยฮะมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยท่านได้พ่นพลังงานกลุ่ม คาร์โบไฮเดรต หรือให้ปุ๋ยทางดินที่จะส่งเสริมการสร้างคาร์โบไฮเดรตนะครับได้เนี่ยนะฮะ ก็จะทำให้คาร์โบไฮเดรตมีปริมาณสัดส่วนที่มากกว่าไนโตรเจนฉะนั้นต่อให้ยอดใบเดินมาก็ไม่สามารถที่จะหลุดร่วงได้เช่นกันนะครับ วันนี้เราก็มีตัวอย่างสวนที่เราให้การควบคุมดูแลให้คำปรึกษานะครับมาให้ดูนะครับยอดอ่อนมีมานะครับตามนั้นเป๊ะนะครับแต่เราไม่เคยกลัวเลยเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะมั่นใจครับว่าเราควบคุม N ควบคุม C ได้นะครับง่ายๆก็คือเราควบคุม C ให้มากกว่า N เท่านั้นเองนะครับโอกาสที่จะหลุดร่วงนั้นไม่มีนอกจากไม่มีแล้วเนี่ยฮะขยายลูกและขยายพลูได้ดีซะด้วยนะครับจึงขอฝากย้ำมาถึงสมาชิก FC แฟนคลับนะครับของแทนคุณแผ่นดินไทยทุกท่านนะครับถ้าหากว่าท่านมีปัญหา ก็สามารถที่จะปรึกษาเราได้นะครับเราก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำพาท่าน ฝ่าวิกฤตไปได้การสูญเสียก็จะลดน้อยลง